Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยพี่ก็มากับแพ็คใหม่อีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นแพ็คใหม่ที่เข้ามาเลยนะคะทุกคน ซึ่งเขาเรียกว่าศูนย์รับเลี้ยงคู่หูนุ่มฟู คือแบบแค่ชื่อก็น่ารักปุกปิกแล้วนะเนี่ยสำหรับหน้าตาในแพ็คนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มีน้องสัตว์เลี้ยงทั้งหมด 66 ตัวเลยนะคะ ทุกคนคือแบบว่าเยอะมากๆ แล้วก็จะได้บ้านมา1หลังนะคะ แต่ว่าในบ้านเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกัน ตัวละครของเขานะคะ ก็ให้มาทั้งหมด 4 ตัวกับน้องคัมเป็ดอีก 2 ตัว แต่ว่าเราจะต้องไปหาน้องคัมเป็ดอีก 2 ตัวนี้ให้เจอนะ คือแบบพี่เห็นใน teaser แล้วมันน่าเล่นน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะไปดูพร้อมกันว่าแพ็คนี้มันจะน่ารักขนาดไหน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูโซนแรกกันก่อนเลยดีกว่านะ นี่มีคุณหมอยืนรอ1คนด้วยนะเนี่ย ว้าว แล้วก็จะมีน้องไก่ป่ะทุกคน น้องไก่หรือน้องเป็ด มีผลเอ็กซเรย์ด้วยนะ แล้วก็อันเนี้ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแบบมันเป็นตู้อบหรือเปล่า โอ้หรือว่าเป็นตู้ให้เราเอาไข่เข้าไปใส่แบบนี้หรือเปล่า นี่แล้วน้องก็จะฟัก หรือเปล่าทุกคน รอดู อู้ ดูนี่ น้องก็จะฟักไข่ออกมาเป็นตัวแบบนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็ดหรือไก่หรือนกหรืออะไรสักอย่าง อันนี้นะมันก็จะเป็นตู้อบ แล้วก็จะมีกองเอกสารต่างๆนะคะ มีดินสอ ซึ่งดินสอเขาน่ารักมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นโปสการ์ด ข้างบนชั้นนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเลยนะ อันนี้ก็แบบว่าเอาไว้รักษาน้องๆสัตว์เลี้ยง อู้มีที่ให้แบบว่าถุงเลือดด้วยทุกคน แล้วก็จะมียาน้องๆนะคะ มี cotton bud ยาต่างๆนะคะ นี่มีทั้งแบบหลอดแล้วแบบเม็ดด้วยนะ กระดาษทิชชู่ก็มี แล้วเราก็จะมีชุดเปลี่ยนให้ด้วย ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าน้องหมาอีกหนึ่งตัวนะคะ ทุกคนก็คือรออยู่ในตู้เลยนะ มีรถเข็นด้วยนะคะ ในรถเข็นก็จะมีถุงน้ำเกลือด้วย อันนี้เราก็สามารถเอาถุงเลือดมาใส่แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน ต่อมานะคะ ห้องที่2ของเราเนี่ยก็จะเป็นห้องนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่กระเป๋าชิ้นแรกก่อนเลยดีกว่านะคะ ในกระเป๋าเนี่ยก็จะมีของใช้ต่างๆที่เอาไว้แบบทำความสะอาดน้องสัตว์เลี้ยงต่างๆนะ อู้หูแล้วก็จะมีน้องหมาคนนี้คือขนฟูมากแล้วก็ขนยาวสุดๆเลย แล้วก็สามารถหวีขนน้องหรือ เราจะใช้แบตเตอเลี่ยนโกนขนน้องได้ไหมทุกคนดูดิ แต่ว่าโกนไม่ได้นะ มันเป็นเอกลักษณ์ของน้อง มีน้องไก่อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำเนาะ มีทั้งแบบอันเล็กแล้วก็แบบอันใหญ่เลย ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นของใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของเจ้าน้องๆนะคะทุกคน โอ้ แล้วทุกคนดูในตู้นี้สิมีอะไรอยู่กันนะ โอ้ มีน้องสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวกับกระดาษหนึ่งใบ มาดูกระดาษว่าข้างในเนี่ยคืออะไร โอ้ มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยเราน่าจะต้องเก็บติดตัวไว้ก่อนนะ มากันต่อที่โซนนี้นะคะ โซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนหน้าลิฟต์ นี่ก็จะมี2ชั้นนะคะ แล้วก็เจ้าน้องหมาอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็คือน่ารักมากๆ ห้องต่อไปนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเหมือนแบบห้องพักผ่อนของเจ้าสัตว์เลี้ยง บ้านของน้องเนี่ยก็จะมี2ชั้นเลยนะ แบ่งโซนให้ชัดเจนเลย มีที่นอนด้วยนะคะ โอ้ ที่นอนเขาก็คือน่ารักปุกปิกมาก อุ๊ย ทุกคนดูสิ น้องหมาตัวนี้ใส่เสื้อด้วย ถัดมานะคะ โซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนเหมือนแบบป่าอเมซอนเลยทุกคน น่าจะเอาไว้เกี่ยวกับพวกนก หรือว่าสัตว์เลี้ยงที่จะต้องอยู่ตามป่าอยู่ตามธรรมชาติ อู้ เจอน้องคัมเป็ดแล้วค่ะทุกคนหนึ่งตัว นี่น่ารักมากๆเลยนะ ใส่ชุดนกด้วย ไหนลองเปิดอีกสิ อุ้ย ทำไม น้องหนูมาอยู่ในนี้ได้ล่ะเนี่ย อันสุดท้าย อุ้ย น้องหมาก็มาอยู่ในนี้ทุกคน แล้วเราก็จะมีน้ำพุตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เอาไว้ให้น้องนกเนี่ย เรามาแช่หรือว่ามาอาบน้ำมากินน้ำตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตัวนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรนะ น้องอยู่กับถาดข้าว สำหรับโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน outdoor นะคะทุกคน เป็นไว้แบบให้น้องๆต่างๆเนี่ยมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้ อันนี้คืออะไร อู้ อุ้ยน่ารัก พอกดตุ่มแล้วน้องก็จะกระโดดดึงๆแบบนี้เลย น่ารักมาก ไหนหยุด พอหยุดน้องๆก็จะหยุดกันนะ ก็จะมีของเล่นเบตเตอร์เลตต่างๆนะคะ นี่พวกลูกบอล มีนกฝาแฝดด้วย นี่ก็จะเป็นของเล่นกุ้งกิ้ง มีที่อึให้สำหรับน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะ ทุกคน ที่อึที่ฉี่นะ นี่ โอ้อุนจิ มีถุงขยะให้เราเก็บอึน้องด้วยนี่ อุ้ย น้องไก่ตัวนี้ใส่เสื้อไหมพรมด้วยค่ะทุกคน เหมือนใน teaser เลย น่ารักมาก ในบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องไก่ อุ้ย มีอะไรด้วยเนี่ย น้องไก่คือซ่อนเพชรด้วยทุกคน ส่วนข้างบนนี้นะคะ ก็จะมีลูกไก่อีกหนึ่งตัว ลูกเจี๊ยบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่แบบว่าอยู่ตามธรรมชาติข้างนอกนะคะทุกคน พวกม้าลานะคะ หรือว่าวัว แล้วดูน้องวัวสิ น้องน่าจะเจ็บขานะ แล้วก็ใส่เป็นล้อข้างหลังด้วย อุ๊ย อันนี้ อุ๊ย น้องไก่มาซ่อนอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะคะ ใส่ชุดสเวตเตอร์อีกแล้ว ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวอะไรนะทุกคน แกะเหรอ แกะหรือแพะ นี่ ว่าแต่น้องเนี่ยมาอยู่บนหลังคาได้ยังไงก่อน เดี๋ยวตกลงมาก็เจ็บนะเนี่ย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันต่อเลยดีกว่านะ เปิดมาหน้าลิฟต์นะคะ ก็จะเจอกับโซนนี้เลย โซนนี้ก็จะมีชั้นวางของที่แบบว่าวางขนมของน้องสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ มีน้องแมวด้วย มีถุงช้อปปิ้งต่างๆ ดินสอ ว้าว ในนี้ก็น่าจะเป็นพวกแบบว่าทรายแมวอะไรแบบนี้นะ มีที่ตักด้วย มาดูกันที่ห้องนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนี้ก่อน อุ้ย ในกล่องของขวัญก็จะมีน้องคนนี้อยู่ด้วยน่ารักมาก ตัวอ้วนตุ้ยนุ้ย สำหรับในตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ที่ให้น้องๆเนี่ยมาอยู่แล้วก็จะถ่ายรูปเป็นเหมือนบัตรประจำตัวน้องๆ เราสามารถเลือกได้นะตรงนี้ นี่เลือกสีได้นะคะ ว่าเราจะเอาสีอะไร มันก็จะเป็นบัตรประจำตัวน้องๆแบบนี้เลยนะ ว่าน้องๆเนี่ยชื่ออะไรหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ บนโต๊ะนี้ก็จะมีโปสเตอร์โปสการ์ดต่างๆนะ มีคนอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ เหมือนใน teaser เลย แล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์ของใช้ต่างๆบนโต๊ะแบบนี้นะ ถาดน้องหมาน้องแมว ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นบอร์ดติดผนังนะคะมีรูปน่ารักปุ๊กปิ๊กเลยทุกคนดูสิเขากำลังถ่ายกับน้องสัตว์เลี้ยง และตรงนี้ก็จะมีคนอีกหนึ่งคนนะคะ นี่พี่ชอบชุดเขามากเลยอ่ะ ชุดเขาแบบสวย แล้วก็น้องหมาคอยาวอีกแล้วกับกระเป๋าคู่ใจ ประตูตรงนี้เราก็สามารถเปิดปิดได้นะคะ เป็นเหมือนแบบโซนทางเข้าทางออกร้านเนาะห้องถัดมานะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนที่อยู่น้องสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน นี่ อันนี้คือพี่ชอบมากเป็นที่นอนน้องสัตว์เลี้ยง แต่ว่าจะเป็นรูปกล้วย อุ๊ย ทุกคนเจอน้องคัมเป็ดอีกหนึ่งตัวแล้วนี่ น้องคัมเป็ดตัวนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นชุดน้องแมวน่ารักมาก ใส่ชุดเหมือนกันเลยดูสิ แล้วก็จะมีน้องแมวเยอะแยะมากมายเลยนะ ในห้องนี้เนี่ยก็จะมีแต่น้องแมวนะคะมีของเล่นน้องซูชิของเล่นต่างๆ แล้วทุกคนดูอันนี้ดู มันเป็นของเล่นแบบเด้งดึง อันนี้น่ารักมาก สำหรับโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน outdoor เหมือนกันนะ เป็นเหมือนแบบสวนหย่อมๆนะคะ เอาไว้ให้น้องๆเนี่ยมาเล่นหรือว่ามาผ่อนคลายตรงนี้ก็ได้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยข้างบนก็จะมีแต่น้องแมวเลยทุกคน อันนี้ก็จะมีคนอีกหนึ่งคนนะคะ ใส่ชุดแบบเสื้อน้องแมวด้วยน่ารักมาก อู้มีน้องแมวตาบอด อุ้ย เราเจอกับปริศนาอีกใบแล้ว ทาดา โอ้โห เราน่าจะต้องเอา2ชิ้นเนี่ยมาต่อกันนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ปริศนาแล้วกันทุกคน เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน มากันต่อที่ห้องสุดท้ายนะคะ ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นนะ มีแบบว่าที่ทำอาหารต่างๆนะคะ กาน้ำร้อน มีตู้เย็นปิกนิกด้วย อุ๊ย คืออะไรอะสีเขียวๆ นี่ก็จะมีผักต่างๆ มีชุดให้เรามาเปลี่ยนด้วยนะคะ ส่วนในห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเขาก็คือน่ารักมาก อู้กรอบรูปสวยจังทุกคน อุ๊ย อู้ตรงนี้น่าจะเป็นที่ให้เราไขปริศนาแน่เลย แต่ว่ามีน้องคนนี้อีกแล้ว น้องคนนี้คือมีเยอะมาก นี่นะคะ เราก็เอากระดาษ2ชิ้นที่เราหาเจอเนี่ยมาต่อกันแบบนี้เลยนะ เขาให้เรากดอันนี้ก่อน อันนี้ แล้วก็สามเหลี่ยม หัวใจ หัวใจ สีดำ สามเหลี่ยม ดอกจิก อุ้ย พอเรากดแล้วมันก็มีห้องลับเปิดออกมาค่ะ โอ้โห ห้องนี้ก็คือ มีเจ้าน้องหมาเนี่ยมาแอบเล่นไพ่อยู่หลังห้องทุกคน แบบนี้เนี่ยเราควรเรียกตำรวจมาจับดีไหมเนี่ย โอ้โห เราก็สามารถเปิดไพ่น้องได้ด้วยนะ ในนาฬิกานี้นะคะ ก็จะเจอกับน้องคนนี้อีกแล้ว ทำไมน้องคนนี้เยอะจัง มีไพ่ซ่อนอยู่ด้วย2ใบ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแพ็คใหม่ของศูนย์รับเลี้ยง จะบอกว่าน้องน่ารักมากๆ แล้วก็มีหลายๆห้องเนี่ยคือแบบว่าสวยมากๆเลยนะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมีพี่ไม้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย